เชื่อไหมว่าผมถามลูกศิษย์ทุกคนถามเด็กๆนะฮะคนเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย หลายคนเชื่อว่าการรัฐประหารปีห้าเจ็ดไม่ใช่การรัฐประหารครั้งสุดท้าย อันนี้เป็นคำ ตอบคำได้ยินที่ผมรู้สึกสิ้นหวังมากนะเพราะเขาไม่มีความหวังเลยว่ารัฐประหารที่ เกิดขึ้นโดยคุณประยุทธ์ปีห้าเจ็ดจะเป็นการรัฐประหารครั้งสุดท้ายมันอาจจะเกิดขึ้นอีก ผมไม่สามารถวิสัชนาว่ารัฐประหารเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อีกหรือไม่แต่ว่าเมื่อคนส่วนใหญ่ยังมีความเชื่อมันเกิดขึ้นอีกอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัว แต่ผมรู้สึกว่าผู้นำกองทัพเนี่ยเขารู้ว่าคนคิดอะไร นะครับสงสัยอะไรในท่าทีต่อผู้นำเหล่าทัพของแต่ละยุคแต่สมัยที่ขึ้นมาเนี่ย ถามว่าเขากังวลไหมเขากังวลถามว่าเขารู้ตัวไหมเขารู้ตัวอย่างที่เห็นเลยครับว่าเขาอยู่ได้ถ้ารัฐธรรมนูญเขียนให้เขามีที่อยู่ เขามีตัวอย่างที่ดีที่สุด สอง สองตัวอย่าง คือตัวอย่างแรกคือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ผบ.เหล่าทัพเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดในการวางตัวบทบาทว่าจะเป็นกลางทางการเมืองไม่ยุ่งเกี่ยวทางการเมืองไอ้ตรงนี้แหละมันจะดับควันได้ไปเยอะเลยเรื่องอย่างน้อยไม่ทำรัฐประหารแน่ หรือสองเคสที่สองพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ อดีตผู้บัญชาการทหารบกซึ่งตอนนี้ท่านเป็นองคมนตรี ช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยไม่เคยมีกลุ่มขั้วการเมืองที่เห็นต่างหรือที่ไม่ชอบกองทัพ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านเลย เพราะความเป็นทหารอาชีพ กองทัพเนี่ยมีความเชี่ยวชาญความเข้มแข็งนะงานด้านกิจการพลเรือนการสื่อสารมาตลอด การให้สังคมมีความเชื่อเป็นมุ่งมั่นในทางทิศเดียวกันเนี่ยเพราะทหารมักคนจะเชื่อว่าคำไหนคำนั้น แต่อาจจะรูปแบบหลายคนบอกเป็นการที่คำพูดที่จะดูทื่อๆล้าสมัยแต่อย่างน้อยเนี่ยมันยังมีความเด็ดขาด นะความเชื่อใจอยู่ นะครับดังนั้น หากกองทัพปรับตัวเองเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยวิกฤตทางสังคมมากกว่าจะไป เที่ยวไร้เที่ยวขือเรื่องกับประเด็นทางการเมืองเนี่ยผมคิดว่า สังคมควรจะไว้ใจกองทัพมากขึ้น แล้วกองทัพจะรู้ว่าตัวเองถ้าอยู่ในบทบาทที่สังคมไว้วางใจตัวเองก็ไม่อยากจะปรารถนาเข้าไปมีอำนาจทางการเมืองอีก ต่อให้คนจะส่งจดหมายผิดซองใบใบเชื้อเชิญมาทำรัฐประหารอีกครั้งเนี่ยผมคิดว่า ยุคมันเปลี่ยนไป อย่าลืมนะเจเนอเรชันคนรุ่นใหม่เติบโตเข้ามาเนี่ยเรียกหาประชาธิปไตยมากขึ้นใครจะบอกเขาคิดผิดคิดถูกแต่เราปฏิเสธว่าเด็กเหล่านี้จะมาเติบโต สูงนะฮะสูงวัยอายุเพิ่มพรรษาความความคิดมากขึ้นแทนวัยพวกเราซึ่งเราเหลือแต่นับเวลาถอยหลังล้มหายตายจาก เราไม่สามารถสร้างความเกลียดชังหรือตราหน้า สร้างรอยแผลเป็นในใจให้เขาได้แต่เราต้องเรียกเขามาพูดคุยกองทัพก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าไม่มีอ่าอย่าไปชี้นำหรือไปสร้างความเกลียดชังหรือความแตกแยก เปิดพื้นที่รับฟังจะผิดจะถูกก็รับฟังไว้ก่อน นะครับแล้ววันนั้นผมว่าสถานการณ์มันจะทำให้ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้กองทัพก็จะเป็นกองทัพของคนทุกๆคนจะเป็นสถาบันหลัก ของประชาชน ผมคิดว่ากองทัพปรับตัวเองอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับปรับตัวเองค่อยไปให้รู้ว่าสังคมโลกมีความคาดหวังสังคมไทยในภายประเทศและแสงข้างนอกเนี่ยมองอย่างว่ามองจับตามองอย่างอย่างใจจดใจจ่อว่ากองทัพไทยจะปรับตัวยังไง ผมคิดว่าหลายอย่างเนี่ยในช่วงสมัยที่คุณอภิรัชต์เป็นผู้บัญชาการทหารบกตลอดสองปีเนี่ย ในตำแหน่งผบ.ทบ.คุณอภิรัชต์พยายามจะยกระดับคุณภาพชีวิต แม้มันมีการเรื่องการร้องเรียนของเรื่องกำลังพลเรื่องการใช้ความรุนแรงผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็มีการติดตามเอาโทษอะไรต่างๆแม้กระทั่งหรือเรื่องการปรับธุรกิจ พวกสนามกอล์ฟสนามม้าอะไรต่างๆเนี่ยที่นครราชสีมาซึ่งเป็นสนามม้าของในกองทัพก็จะยกเลิกไป ไอ้ที่มันเป็นการมอมเมาเรื่องการพนันที่มันขัดกับหลักศีลธรรมต่างๆเนี่ยว่ากองทัพเขาจะเริ่มรู้สึกว่าจะต้องให้ความใส่ใจรายละเอียดตรงพวกนี้มากขึ้น เขาถือว่าเขาปรับเขายกระดับตัวเองไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าคนคงจะให้การยอมรับเขาในระดับหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่กองทัพยังยังปรับตัวเองไม่ได้ คือ ทุกฤดูกาลเนี่ยจะต้องมีการจัดซื้ออาวุธ ซึ่งบางครั้งมันอธิบายไม่ได้ นะครับมีความจำเป็นอะไรในทางยุทธศาสตร์เมื่อคุณซื้ออาวุธมามาเมื่อไหร่เนี่ย สงครามเย็นระหว่างเพื่อนบ้านที่เขาจะต้องสะสมอาวุธแข่งขันกันไปเนี่ยไม่จบไม่สิ้น เรามีสถาบันเรามีหน่วยงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศแต่เราน่าจะยกระดับคุณภาพ การผลิตอาวุธเพื่อจะนำส่งขาย ไปยังตลาดอื่นๆบ้าง สังเกตสิครับประเทศในยุโรปเนี่ย หลายประเทศนะเขามีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศสวีเดนเดนมาร์กอิตาลีอะไรต่างๆสเปน ประเทศพวกชาติมหาอำนาจขนาดกลางปานกลางเนี่ยเขาสามารถสร้างความมั่นคงให้กองทัพเขาได้ด้วยการผลิตเทคโนโลยีที่ มีขีดล้ำหน้าพอสมควร ใช่ไหมครับนั้นไทยก็อยู่ในภาวะพวกนี้ได้ที่เราสามารถจะต้องเออเลิกภาวะพึ่งพาการของงบประมาณส่วนกลางเพราะว่าบางทีมันอธิบายไม่ได้ว่าบางทีเนี่ยกองทัพจะต้องเปลี่ยนวิธีรูปแบบมุมมองถ้าจะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์หากเป็นลักษณะว่า อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการบรรเทาสาธารณภัยล่ะเฮลิคอปเตอร์ที่บรรทุกน้ำบรรทุกคนที่ไปเยียวยาหรืออะไร นะฮะเฮลิคอปเตอร์สำหรับ สาธารณสุขการพยาบาลฉุกเฉิน ในป่าในเขาอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยประชาชนจะแซ่ซ้องสรรเสริญ จะเอาด้วย ว่าเออท่านฝึกถูกแล้วแล้วกำลังคนที่ฝึกเอามาเนี่ยบางทีไม่ใช่เพื่อการเตรียมพร้อมรบเหมือนในดั้งเดิมอะเตรียมพร้อมรบเพื่อยามฉุกเฉินหรือเตรียมพร้อมเพื่อในการช่วยเหลือประชาชน มันแน่นอนว่างบลับเนี่ยผมเข้าใจว่าบางเรื่องเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับความไม่สงบเลยต่างๆมันมันเปิดเผยไม่ได้บางทีมันเป็นเรื่องที่บางครั้งต้องใช้ได้งบประมาณด้านข่าวกรอง การฝังตัวการเข้าไปอย่างเงี้ยมันพูดไม่ได้มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วย นะครับซึ่งแน่นอนว่า สมัยก่อนเนี่ยหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ตามอย่างกอรมนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในก็ใช้งบประมาณส่วนนี้เยอะพอสมควร แล้วผมคิดว่างบเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะให้เราได้ทราบฝ่ายการเมืองได้ทราบว่า ได้การ จัดสรรงบลับปีละเท่าไหร่ ใช้ไป ในหน่วยงานไหนได้บ้างอาจเต็มที่อาจได้แค่นี้แต่ว่าภารกิจคืออะไรเขาอาจจะคงไม่ลงรายลึกตรงนั้น แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่าทุกประเทศมันก็มีงบลับที่ไม่สามารถชี้แจงได้ สหรัฐอเมริกาก็มีงบลับนะบางทีอย่าอย่ามาจับผิดแต่บ้านเราเองเลยนะงบลับของเขาเขาก็มีเหมือนกัน แต่งบด้านการข่าวทั้งนั้นนะครับพวกด้านด้านด้านมิติการเพื่อจะต้องไปสอดแนมข่าวต่างๆนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยต้องใช้งบลับเยอะมากกว่าบ้านเราบ้านเมืองเราจะจะอะไรสถานการณ์บรรยากาศมันจะผ่อนคลายดีขึ้นในทุกวันนี้ นะครับเราไม่ใช่แบบยุทธวิธีแบบสายเหี่ยวใช้ความรุนแรงนะครับไปกดดันแล้วไม่ใช่ บางครั้งก็จะต้องใช้สอดแนมการทำกิจกรรมในสายพิราบการเข้าหามวลชนเนี่ยงบลับพวกนี้คือการเข้าหามวลชนการชมรมโครงการต่างๆนะครับให้เขาอยู่ร่วมกันในสังคมได้อันนี้คือตัวอย่างให้เห็นงบลับเนี่ยมันเป็นงบที่จริงๆเนี่ยทำจริงๆเป็นงบสร้างสรรค์อย่าไปมองว่างบลับเป็นงบงบด้านเอาจะเป็นการสร้างความมั่นคงเอาเงินเข้ากระเป๋าให้บิ๊กคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ สิ่งหนึ่งเราก็ต้องเข้ามา ผายมือต้อนรับ สังคมโลกมากขึ้นในแง่ที่ว่าอย่างเช่น กองทัพไทยต้องส่งกองกำลังอาสาสมัครเพื่อกองกำลังรักษาสันติภาพ ขององค์การสหประชาชาติไปเรียนรู้ สังเกตนะประเทศที่ไปเป็นกองกำลังสันติภาพเนี่ยรักษาสันติภาพอินโดนีเซียเนี่ย top สิบนะ เยอะมาก อินเดียปากีสถานหรือต่างๆบังคลาเทศพวกประเทศทางทางเอเชียใต้จะไปเยอะ จะสังเกตว่าประเทศเหล่านี้เริ่มมีความเข้มแข็งในความเป็นประชาธิปไตยฝังหมุดประชาธิปไตย นะฮะ และประเทศเหล่านี้จะได้สิทธิพิเศษในความช่วยเหลือด้านงบประมาณด้านความมั่นคง กับตลาดอาวุธในราคาชนิดพิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ ได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ได้รับการยกย่อง นะครับภาพลักษณ์มันมันมันเปลี่ยนนะมุมมองมันการเคารพความยำเกรงมันเกิดขึ้น เราส่งไปเหมือนกันนะแต่ไม่เยอะหลักระดับหลักร้อยหลักสิบคนอ่า ร้อยคนไปปลายอะไรอย่างเงี้ย นะครับไม่เยอะแต่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยซึ่งเขาส่งเป็นหลักพันคนอย่างเงี้ย เป็นกองกำลังรักษาสันติภาพในในประเทศที่กำลังพัฒนาในแอฟริกาอะไรต่างๆถามว่าไปแล้วได้อะไรทหารไทยหนึ่งได้ภาษาได้มิตรได้วิธีคิดมุมมองจากว่าเออโลกสมัยใหม่เนี่ยถ้าคุณไม่อยู่ในกระแสทานกองทัพแบบอาชีพกองทัพในในสายประชาธิปไตยเนี่ย คุณก็จะขาดการยอมรับ นะฮะ อันนี้มันจะเปลี่ยนมุมมองผลิตมุมมองของทางความคิดได้ สังเกตสิครับว่าผู้บัญชาการทหารบกหลังๆเนี่ย ดูประวัติทุกคนนะ โอเคคนจบในร้อยจปรอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าในระดับสูงระดับอบรมสูงขึ้นจะไปผ่านการศึกษาในต่างประเทศ นะครับโรงเรียนในร้อยทหารหลักสูตรในชั้นในพันหลักสูตรฐานราบโรงเรียนเสนาการทหารบกสหรัฐอะไรต่างๆ ไปเห็นมุมมองไปเห็นโลกกว้าง แต่จริงอยู่อาจจะทำอะไรไม่ได้เมื่อตัวเองกลับมาหรือมาเป็นใหญ่แล้วอาจจะโดนระบบอุปถัมภ์มันฝังรากลึกแต่ว่ามันค่อยเปลี่ยนค่อยไป อันนี้มันอยู่ที่การที่ อะไรความตั้งใจของแต่ละคนหรือเขามีความปรารถนาดีว่าจะให้กองทัพเติบโตไปทิศทางใด